สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเซอร์จิม แรตคลิฟและก็กลุ่มทุนอินออสวางแผนที่จะเลิกจ้างพนักงานมากกว่า100คนในสโมสรแมนยูเพื่อที่จะให้มีเงินเหลือสำหรับการใช้จ่ายของรูเบน อโมริมในช่วงซัมเมอร์ โดยว่ากันว่าในตอนนี้เหล่าพนักงานของสโมสรแมนยูที่เสี่ยงจะโดนถูกปลดนั้นยังไม่ได้รับความชัดเจนจากเซอร์จิม แรตคลิฟแต่ก็มีการคาดการณ์กันว่าพวกเขาจะได้รับความชัดเจนในอนาคตอันใกล้นี้อย่างไรก็ตามการเลิกจ้างพนักงานในครั้งนี้ของเซอร์จิม แรตคลิฟก็อาจจะมีแนวโน้มที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อแผนกฟุตบอลของสโมสรซึ่งจะทำให้แผนกบางแผนกเนี่ยต้องเสียหายแล้วก็ต้องปรับจูนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมมาอีกด้วยว่า ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ของสโมสรแมนยูบางกลุ่มเนี่ย จะมองเห็นถึงความผิดพลาดของกลุ่มทุนอินออสจากเซอร์จิม แรตคลิฟในการตัดสินใจปลด eriktenhak แล้วก็ปลดแดนเอ็ดเวิร์ดออกจากสโมสรรวมถึงค่าใช้จ่ายในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่มีมูลค่า200ล้านปอนด์ที่กลายเป็นสาเหตุทำให้พวกเขาเนี่ยต้องตกงานนะฮะสำหรับในกรณีที่เซอร์จิม แรตคลิฟจะปลดพนักงานออกนะครับคือว่าก่อนที่เซอร์จิม แรตคลิฟจะเข้ามาบริหารสโมสรแมนยูเนี่ย สโมสรแมนยูเนี่ยมีพนักงานมากถึง 1,112 คนซึ่งถือว่าเป็นสโมสรที่จ้างพนักงานใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษเลยเซอร์จิม แรตคลิฟเนี่ยก็เลยมองว่าเฮ้ยทำไมต้องจ้างเยอะขนาดนี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันเป็นโควิดอยู่แล้วก็ทำไมจ้างเยอะแบบนี้แล้วยังไม่ได้คุณภาพอยู่อะไรประมาณนี้นะครับทำให้ในระลอกแรกเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยเซอร์จิม แรตคลิฟก็ปลดพนักงานไป250 คนถ้าจะคิดเป็นอัตราส่วนเนี่ยก็จะอยู่ใน1ใน4ของพนักงานทั้งหมดนะครับและระลอก2เนี่ยระลอกล่าสุดเนี่ยเขาก็จะปลดอีกนะครับโดยมีการคาดกันก็ว่าน่าจะปลดประมาณ 100 ถึง 200 คนหรือมากกว่านั้นโดยเซอร์จิม แรตคลิฟเนี่ยต้องการให้พนักงานที่สโมสรแมนยูเนี่ยมีประมาณ 500 ถึง 600 คนซึ่งจะใกล้เคียงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีพนักงานในปัจจุบันนี้ 520 คนเพียงเท่านั้นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับดูเหมือนว่าแฟนบอลตัวยงอย่างอลิส อับบราฮัมนะครับที่ปกติเจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยจะออกมาพูดอะไรมากนักให้สโมสรแมนยูเสียหายแต่ดูเหมือนว่าในครั้งนี้เนี่ยเธอได้ออกมาร่ายยาวนะครับถึงการมาของเซอร์เจมส์ แรตคลิฟว่าดีจริงๆเหรอทำไมทีมเราเนี่ยมันแย่ลงไปเรื่อยๆซึ่งนะครับเขาก็มีอยู่หลายข้อเลยนะครับข้อที่1ก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยจะมีการลดพนักงานลงอีก100คนเนี่ยมันดีจริงป่ะที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะทำ2นะครับนักเตะเนี่ยเริ่มสงสัยแท็กติกของผู้จัดการทีมแล้วในตอนนี้เขาสับสน ปลดไปปลดมาแล้วก็ไม่มีความต่อเนื่องนะฮะ3นะครับทีมบอลหญิงตอนนี้เนี่ยถูกละเลยอย่างจริงจังเนื่องจากว่าพวกเขาเองเนี่ยให้ความสำคัญกับทีมบอลชายซะมากกว่า4นะครับตระกูลเกลเซอร์เนี่ยก็ยังอยู่ที่สโมสรแมนยูและก็ยังก่อหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเกลเซอร์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเซอร์จิม3นะครับรูเบน อโมริมเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ในตลาดหน้าหนาวรอบตะกี้นี้ซึ่งได้เสริมมาเพียงแค่2คนเท่านั้นนะครับ5นะครับการย้ายออกไปของ rashford ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องการฝึกซ้อมเหมือนบอร์ดบริหารแมนยูเองก็มีบทบาทในการบีบเขาออกไปด้วย6มีการพยายามขายนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่มากขึ้นเรื่อยๆ 7 พยายามขายทั้งไมนูและ garnacho ออกจากทีมให้ได้ถ้าเกิดพวกเขาได้ข้อเสนอที่เหมาะสมทั้งคู่นะฮะ8นะครับผู้เล่นและเจ้าหน้าที่เริ่มรู้สึกได้ถึงความสิ้นหวังและความวุ่นวายภายในสโมสรตั้งแต่ที่เซอร์จิม แรดคลิฟเข้ามาบริหาร 9 บางคนเชื่อว่าถ้าหากได้ย้ายออกไปจากทีมแล้วพวกเขาจะเจอกับทางสว่างในชีวิตเหมือนหลายๆคนก่อนหน้านี้ 10 แดนเอ็ดเวิร์ดโดนไล่ออกเพราะสงสัยว่ามีเรื่องผิดปกติไม่ชอบมาพากลในการบริหารรวมถึงการไล่ eriktenhak ทั้งที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปทำให้ไม่เข้าใจว่าบอร์ดชุดนี้บริหารงานแบบไหน 11 การไล่เทนฮากออกทั้งที่เพิ่งใช้เงินหมดคลังไปและมาจากตัวของบอร์ดบริหารนั่นแหละไม่ใช่เทนฮากที่ต้องทำผิดพลาด และ 12 ความหวังเดียวในตอนนี้ของแมนยูก็คือการบริหารของโอมาเบอร์ดาและก็เจสันวิคอกที่จะช่วยวางโปรเจกต์ทีมต่อไปภายใต้ความวุ่นวายของเกลเซอร์และกลุ่มทุนออสของเซอร์จิมแรดคลิฟอันนี้ก็เป็นแฟนบอลตัวยงเลยนะที่ได้ออกมาตั้งข้อสงสัย 12 ข้อสงสัยนะครับโอ้โหมันก็เป็นเหมือนที่เขาพูดเลยแหละครับเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาบริหารเนาะก็มีการตัดนั่นตัดนี่ออกไป แต่ถ้าเกิดมองในมุมผู้บริหารเนี่ยผมก็เข้าใจเซอร์จิมและคีฟนะฮะเพราะว่าเขาก็ต้องตัดค่าใช้จ่ายบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อที่จะให้สโมสรเนาะมีเงินเหลือในการเอาไว้ใช้ในส่วนต่างๆต่อไปเพราะว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับทางเซอร์จิมและคีฟเขาก็มีแนวโน้มจะสร้างสนามใหม่อยู่นะครับมันก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องตัดงบประมาณและก็ปลดพนักงานบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกจากทีมนั่นแหละครับพูดมาซะยาวเลยนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากไมค์คีแกนผู้สื่อข่าวจากเดลี่เมลอดัมคาปตันผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกแล้วก็แมตต์รอตันผู้สื่อข่าวจากเดอะไทม์นะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเมลสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าลิซานโด martinez เตรียมเข้ารับการผ่าตัดในสัปดาห์นี้เพื่อซ่อมแซมเอ็นไขว้หน้าที่ฉีกขาดที่หัวเข่าฝั่งซ้ายซึ่งทีมแพทย์ของสโมสรแมนยูตัดสินใจแล้วว่าเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับการผ่าตัดครั้งนี้ของลิซานโด martinez นะครับ พูดถึงลิซานโด martinez แล้วนะครับก็ยังมีกระแสเดือดขึ้นมานะครับเพราะว่าตำนานอย่างพอล สโคนะครับเขาได้กล่าวในรายการ The Overlap Fan Debate ซึ่งจัดโดย Sky Bet นะครับว่าแม้ว่าลิซานโด martinez จะฟิตสมบูรณ์และกลับมาลงเล่นเขาก็ยังไม่ดีพอที่จะพาแมนยูคว้าแชมป์ได้อยู่ดีและถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ยควรที่จะปล่อย martinez ออกจากทีมเพื่อสร้างทีมใหม่แบบเต็มรูปแบบซะมันน่าจะดีกว่าการที่เราต้องได้ใช้นักเตะเก่าต่อไปไม่เพียงแค่ลิซานโด martinez นะครับที่ถูกวิจารณ์ทั้งนี้พอสโคเนี่ยก็ยังได้พาดพิงไปถึงมัตไทเดลิกแล้วก็เรดิโรไว้ด้วยว่าเดลิกเนี่ยเคยยอดเยี่ยมสมัยที่อยู่อาแจกแต่ดูเหมือนว่าเขาในตอนนี้เนี่ยจะเริ่มแย่ลงเพราะว่าอายุมากขึ้นเพราะว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็สโมสรยูเวนตุสต่างก็ปล่อยเขาออกมาแล้วและในส่วนของเรนิโยโรเนี่ยก็กล่าวว่าเขาเป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจนะแต่ผมไม่ชอบสิ่งที่เห็นจากเขาในตอนนี้เลยเพราะว่ายังไม่สามารถตัดสินใจได้แบบเฉียบคมเฉียบขาดนะครับแล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อบทสัมภาษณ์ของพอลสโคเนี่ยว่อนเน็ตออกไปนะฮะทางด้านลิซาโด martinez มีหรือจะทนโดนวิจารณ์อยู่ฝ่ายเดียวเขาก็ได้ออกมาโต้ผ่านอินสตาแกรมนะครับว่าไอ้ตัวซวยนี้ดิ้นพ่านเลยถ้าส่งมันไปที่ประเทศอาร์เจนตินามันอยู่ไม่รอดหรอกนะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของลิซานโด martinez เหมือนว่าจะเป็นเดือดๆเหมือนกันนะฮะสำหรับลิซานโด martinez นะครับตอนนี้ก็มีอาการเจ็บหัวเข่าเอ็นไขว้เข่าหน้านะครับขาดนะฮะเขาก็ต้องได้รักษาปิดเทอมยาวไปแล้วแหละเราน่าจะพบเขาอีกทีในช่วง pre-season นะครับสำหรับในกรณีนะครับผมก็มีความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมมองว่า เจอแบบนี้ก็ดีนะครับสำหรับตำนานแมนยูหลายๆคนเนี่ยที่มักจะมาวิจารณ์นักเตะรุ่นน้องๆเนี่ยเจอจวกเข้าแบบนี้นะครับอาจจะอยู่หมัดบ้างแหละแบบอย่าพูดเยอะอย่าอะไรประมาณนี้เยอะนะครับ เป็นตำนานด้วยกันนะครับให้กำลังใจกันจะดีกว่าเพราะว่าทีมในตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มที่จะยังไม่เป็นทรงอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะมาวิจารณ์จะมาแซะกันแบบนี้เพื่อเอาเรตติ้งเพื่อเอายอดวิวเพื่อเอา เพื่อที่จะเด่นนะฮะไม่ได้หรอกผมว่าต้องให้กำลังใจกันดีกว่านะครับ ก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าพอลสโคหลังจากนี้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรนะครับอาการของเขานะฮะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวีเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าเหล่าบรรดานักเตะแมนยูบางส่วนเริ่มมีการพูดคุยกันเองนะครับว่า แผนการเล่นของรูเบน อโมริมเนี่ยมันดีจริงๆแล้วเหรือทำไมผลงานของทีมเนี่ยยังไม่ดีขึ้นเลยโดยผู้เล่นบางคนนะครับเริ่มกังวลถึงการเล่นภายในระบบนี้ ว่าอาจจะไม่สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในอนาคต คือว่า 90% ของนักเตะแมนยูนะครับค่อนข้างที่จะถนัดกับแผนการเล่นในระบบ 4-3-3 4-2-3-1 หรือ 4-4-2 มากกว่าแผน 3-4-3 ของรูเบน อโมริม ซึ่งพวกเขาเองเนี่ยยังไม่มั่นใจแล้วก็ยังไม่เข้าใจระบบของรูเบน อโมริมเต็ม 100% ทำให้นะครับ ผลงานของแมนยูในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่คงที่นะยังไม่สม่ำเสมอยังขึ้นขึ้นลงลงวันไหนเล่นดีก็ดีไปวันไหนเล่นไม่ดีก็ไม่ดีไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้จะมีนักเตะบางส่วนตั้งข้อสงสัยตั้งแง่แล้วก็ไม่ค่อยชอบรูเบน อโมริมเนี่ยแต่ว่าสถานการณ์ของรูเบน อโมริมในห้องแต่งตัวตอนนี้ยังไม่ตกอยู่ในพื้นที่อันตรายโดยรูเบน อโมริมนะครับยังสามารถ control ห้องแต่งตัวได้อยู่และก็ยังสามารถควบคุมนักเตะไว้ได้อยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่านักเตะคนไหนที่ไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่ทำตามรูเบน อโมริมเขาก็พร้อมที่จะแจ้งรายชื่อนักเตะคนนั้นให้บอร์ดบริหารแมนยูพิจารณาและปล่อยตัวพวกเขาออกจากทีมทันทีนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากอาโบล่าสื่อของโปรตุเกสนะครับที่ออกมารายงานว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้การย้ายทีมของจิโอวานี่เคนดาวิงแบ็กซ้ายของสปอร์ติ้งลิสบอนไปยังแมนยูในช่วงซัมเมอร์นั้นเหมือนว่าพวกเขาจะบรรลุข้อตกลงทางวาจาแล้วโดยจะมีมูลค่าประมาณ50ล้านปอนด์และว่ากันว่าในช่วงซัมเมอร์จะไม่มีทีมไหนมาเป็นคู่แข่งแมนยูในการที่จะปิดดีลเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าก่อนหน้านี้สโมสรนาโปลีและสโมสรยูเวนตุสได้พยายามเซ็นสัญญากับแพทริกดอกูในช่วงหน้าหนาวและถ้าเกิดว่าไม่ในหน้าหนาวเนี่ยพวกเขาก็จะไปเซ็นสัญญาอีกทีในช่วงซัมเมอร์แต่ถ้าว่าทางสโมสรแมนยูเองก็สามารถเอาชนะทั้งสโมสรนาโปลีและก็สโมสรยูเวนตุสได้เนื่องจากว่าทางด้านรูเบน อโมริมได้ต่อสายตรงนะครับพูดคุยกับแพทริกดอกูเป็นการส่วนตัวส่งผลให้การย้ายทีมครั้งนี้นะครับสำเร็จเสร็จสิ้นขึ้นพอนักเตะเองเนี่ยได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมและผู้จัดการทีมเนี่ยก็มอบโอกาสให้เขาที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอสุดท้ายนักเตะก็ตอบตกลงที่จะย้ายทีมทันทีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากกีมีสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าถึงแม้ว่ารูเบน อโมริมจะล็อกเป้ากองหน้าของเขาเอาไว้แล้วในช่วงซัมเมอร์แต่ถ้าสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรแมนยูไม่สามารถปิดดีลเป้าหมายของรูเบน อโมริมได้พวกเขาก็จะลดเป้าหมายนั้นลงมาโดยว่ากันว่ากองหน้าที่จะ อยู่ในลำดับต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเลียมดีแลบนะครับที่เป็นตัวเลือกเป็นไปได้ซะมากกว่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ